อึ้ง เปิดหน้าล่าสุดแพนเค้ก เขมนิจหลังตัดสินใจศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิต เป็นอีกหนึ่งซุปตาสาวแถวหน้าเมืองไทยอย่างแพนเค้ก เขมนิจ จามิกร แม้ว่าเธอจะจะอายุเข้าเลขสามแล้ว และทำงานหนักมาตลอดที่อยู่ในวงการบันเทิง แต่บอกเลยค่ะว่าความสวยไม่เคยลดลง ไม่โทรมแม้แต่นิดเดียว และเป็นความสวยแบบธรรมชาติพ่อแม่ให้มาแต่เกิดจริงๆล่าสุดสาวแพนเค้กทำศัลยกรรมครั้งแรกแก้ไขเรื่องชั้นตาที่ชั้นตาไม่เท่ากันและมีชั้นตาหลายชั้น ซึ่งหลังทำเสร็จสาวแพนเค้กเผยความรู้สึกว่ารู้สึกดีขึ้นรู้สึกตาเบิกมากขึ้นจริงๆ บอกเลยค่ะว่าหลังจากทำตาปุ๊บจากหน้าหวานอยู่แล้ว หน้าหวานยิ่งกว่าเดิมมากๆเลยจ้า จะสวยปังขนาดไหน ไปชมกันเลย